<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้บ่บ่แม่นว่า <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านแม่ย่าค่ะพี่น้อง สิเว้าเรื่องตลกให้พี่น้องฟัง <laughs> มีคนรอค่ะ สิเว้าเรื่องตลกแม่ย่าอายุเก้าสิบห้าปีแล้วค่ะ เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้สาวสารคามมานอร์เวย์ใหม่ๆเนาะที่รัก ที่รักที่รัก มานอร์เวย์ใหม่ๆที่นี่เราก็เว้าอยากเว้ากับเฮาค่ะเราก็เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้เด้เว้าได้ yes no okay ก็บ่ได้เลยค่ะ บัดนี้เราก็เลยนั่งเบิ่งทีวีนำกันเฮาเว้ากันบ่ได้อะนะ มาใหม่ๆก็เว้าภาษา norsk ก็บ่ทันได้ภาษานอร์เวย์ค่ะ จักสิเว้าอิหยังกับเลาบัดนี้พากันนั่งฟังเพลง Justin Bieber ค่ะพี่น้อง สาวสารคามก็นั่งเบิ่ง Justin อยู่ในทีวีเนาะบัดนี้แม่ย่าเว้าขึ้น I love you <laughs> ได้คืออยากหัวค่ะ I love you เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้จักคำแต่ว่ายังเห็นจัสตินหล่อเพิ่นว่าหล่อแล้วเพิ่นเลยชอบ เพิ่นเลยบอก I love you <laughs> แม่ย่าค่ะ เดี๋ยวสิพาตอนนี้กะอยู่บ้านแม่ย่ามายามเลาค่ะพอได้คุยได้เล่นได้หัวกัน บัดนี้สาวสารคามว่าว่าต้องเว้าให้เลาฟังก่อนว่าข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่ ไอ้ <laughs> สามีก็แบบว่าเลาเป็นคนตลก แต่ว่าเลาบ่มักเข้ากล้อง ลูกคือกันค่ะ ลูกชายเหมือนกัน ไม่ชอบเข้ากล้องแต่เป็นคนตลก เอ่อสามีก็ตลกค่ะ เป็นเป็นเพิ่นชอบแบบแม่นี่นี่นี่ของเพิ่นเว้าหยอกเว้าหัวให้เราหัวน่ะค่ะ บัดนี้ เพิ่น นั่น
Du skjønner noe? Ikke en dritt. Bare et og annet ord.
<laughs> บัดนี้เพิ่นพากันเหลียวเบิ่งซั้นเดะสาวสารคามอธิบายแล้วเนาะว่าข้อยเฮ็ดอิหยังแหน่ลง YouTube จั่งซั้นจั่งซี้บัดนี้เพิ่นพากันเหลียวเบิ่งว่าสาวสารคามจะเว้าภาษาอิหยังเว้าภาษาอีสานแม่นบ่คะเว้าเว้าอีสานออกไปแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าจ้องเบิ่งเราก็เลยอยากหัวแหมพี่น้อง <laughs> พากันจ้องเบิ่งเดี๋ยวสิพาแม่ย่า Mamma kan du hilse litt Mamma หูหูบ่ได้ยิน <laughs> Kan du hilse Say hallo.
Hallo.
Hei.
Hei.
แม่ย่าเพิ่นหูบ่ค่อยดีแล้วเนาะค่ะ ให้เพิ่นให้เพิ่นนี่จักหน่อยแต่ว่าขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตแม่ย่าว่าขอให้สวัสดีทักทายได้บ่จั่งซี้น่ะค่ะเอเพิ่นบ่ได้ยินเพราะว่าเก้าสิบห้าปี nittifem แล้วค่ะพี่น้อง Krig nummer to.
แม่ย่านี่มีเรื่องเล่าหลายอย่างเลยให้สาวสารคามฟัง เรดิโอ เออ วิทยุ สมัยก่อนตอนเกิดสงครามโลกเนาะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิบ่ให้ประชาชนรับรู้เรื่องราว เขาเจ้าสิบอกว่าให้เอาวิทยุไปรวมกันอีกที่หนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้ประชาชนรับ ข่าวสารเพราะวินาทีนั้น
Det blir fortsatt samtidig, så får de ikke stoppa han.
ไม่มีโทรทัศน์ค่ะค่ะพี่น้องมีแต่เรื่องน่าสนใจน่าฟังเลยยาหนูอะเนาะอีเกซอน
Jo.
<laughs> เราถามว่าใช่ไหม ใช่ เออ นี่แหละค่ะแม่ยาแม่ยาสาวสารคามเป็นแม่มาม้าด้วยนี่มาม้านูมาทู แต่ว่าบ่ได้มรดกนำเพิ่นค่ะ Har ikke fått arva <laughs> min mamma <laughs> også. สาสามีสาวสารคามเป็นลูกชายคนเดียวค่ะ แต่มีพี่สาวเป็นพี่เลี้ยงกะฮักแพงกันค่ะพี่น้อง แม่ย่าก็ อยู่อยู่
Du fikk med at det kom mer potetgull?
นี่เนาะ Ja, jeg har sagt
Ja, ja.
hun visste det, men hun vil ikke ha den nå. ค่ะ สาวสารคามก็เป็นลูกคนที่สามของแม่ย่าเป็นลูกหลาค่ะก็อยู่นำกันดูแลกันก็คือแม่ฮักคือแม่ค่ะ สามีก็ฮักแม่คือแม่คือกันฮักแม่เฮาคือแม่เพิ่นคือกันค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องสาวสารคามมาพูด ให้พี่น้องฟังเนาะเรื่องราวให้แม่ย่ามาทักทายเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาส ต่อไปข้างหน้าสาวสารคามสิพาแม่ย่ามาทักทายอีกเนาะค่ะ จั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ